หลายคนนะคะจะพบว่าเวลาทานโพรไบโอติกแล้วไม่ได้ผลนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสายพันธุ์นะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับที่ร่างกายเราขาดนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจ gut microbiome จึงเป็นประโยชน์ที่จะช่วยให้เราทราบว่าในร่างกายเราขาดสายพันธุ์ไหน ส่วนการตรวจ gut microbiome นั้นเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชนิสาพานิชหรือหมอออมจาก แอดไลฟ์ Clinic นะคะ การตรวจ gut microbiome นะคะ ก็มาจากตัวไมโครไบโอมที่อยู่ใน gut หรืออยู่ในระบบทางเดินอาหารของเรานะคะ โดยตัวไมโครไบโอมค่ะ ก็จะมาจากคำเรียกไมโครไบโอตานะคะ หรือว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจุลชีพ หรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายเรานะคะ เชื่อไหมว่าพวกจุลินทรีย์พวกนี้ค่ะอยู่ในร่างกายเราเกือบทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ผิวหนังในระบบทางเดินอาหาร ในช่องจมูกในรูหูก็คือจะพบได้เกือบทุกอวัยวะของร่างกายนะคะ แต่จะพบเยอะสุดประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระบบทางเดินอาหารของเรานะคะ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้ค่ะ ในร่างกายเราก็จะแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์กับร่างกายเราหรือโพรไบโอติกนะคะ ประเภทนี้ก็คือเวลาที่อยู่ในร่างกายเราก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารหรือระบบภูมิคุ้มกัน กลุ่มโปรไบโอติกก็จะเป็นที่รู้จักกันอย่างเช่นตัวแลคโตบาซิลัสหรือกลุ่มไบฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือแบคทีเรียที่ก่อโทษในร่างกายเราหรือ harmful bacteria นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเช่นพวก อีโคไล ที่เข้าไปแล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการท้องเสีย หรือทำให้เกิดอาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้นะคะ ส่วนอีกเชื้อหนึ่งที่ เป็นที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะก็คือ Clostridium difficile นะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียเรื้อรังได้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะคะ หรือตัว Core Bacteria นะคะ พวกนี้ก็จะอยู่ในร่างกายเราโดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดโทษหรือว่าเกิดประโยชน์ในร่างกายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าแบคทีเรียกลุ่มนี้มีการเสียสมดุลก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อร่างกายเราเช่นกันค่ะ โดยชนิดและสายพันธุ์ของจุลินทรีย์อะค่ะในแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่วิธีการคลอดเลยนะคะ การคลอดแบบไหนคลอดธรรมชาติ หรือว่าการผ่าคลอดก็จะทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายที่เรารับเนี่ยก็จะแตกต่างกัน การรับประทานนมแม่ เด็กที่รับประทานนมแม่กับเด็กที่รับประทานนมผงก็จะพบว่ามีเจ้าโปรไบโอติกในร่างกายหรือจุลินทรีย์ในร่างกายที่แตกต่างกันเช่นกันนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ อาหารที่รับประทาน การรับประทานยาปฏิชีวนะ บริเวณถิ่นที่อยู่อาศัยหรือสัตว์เลี้ยง ก็จะทำให้มีผลกับเจ้าตัวจุลินทรีย์ในร่างกายเราทำให้แต่ละคนก็คือแตกต่างกันออกไป ปัจจุบันค่ะก็จะมีการศึกษาหรือ paper ออกมามากมายว่าเจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับภาวะการเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆในร่างกายเราค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ระบบทางเดินอาหารก็จะมีความสัมพันธ์กับผู้ที่มีอาการท้องผูก ท้องอืด ท้องเสีย หรือพวกลำไส้แปรปรวนหรือ ไอ บี เอส นะคะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะพบว่าเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะอยู่ในลำไส้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เราจึงมีผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ ผื่นแพ้ลมพิษง่ายขึ้นนะคะ ในระบบประสาทนะคะ เขาก็จะมีคำเรียกว่าเหมือนลำไส้เนี่ยเปรียบดังสมองส่วนที่สองของเรานะคะ นั่นก็เพราะว่า ลำไส้กับสมองเราอะค่ะ มันจะมีความสัมพันธ์กันที่เรียกว่า gut brain axis นะคะ ก็คือจะมีความสัมพันธ์กันผ่านทางสารสื่อประสาทนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ย ก็อาจจะมีผลต่ออาการทางระบบประสาท เช่นนอนไม่หลับนะคะ มีผลต่ออารมณ์นะคะ อาจจะมีผลต่อโรคซึมเศร้านะคะ เรื่องความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ รวมถึงในเด็กเนี่ยยังพบความสัมพันธ์กับเรื่องของภาวะสมาธิสั้น เอ ดี เอช ดี ได้นะคะ หรือออทิสติกนะคะ นอกจากนี้นะคะในระบบอื่นๆก็ยังพบว่ายังมีความสัมพันธ์กับการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ เช่นในเรื่องของผิวหนังผู้ที่เป็นสิวนะคะ หรือระบบเผาผลาญโรคอ้วนนะคะ การเผาผลาญที่ผิดปกติไป รวมถึงความเสี่ยงในเรื่องของโรคมะเร็ง เช่นมะเร็งลำไส้นะคะ ก็จะพบว่ามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการตรวจ gut microbiome นะคะ ก็จะเป็นการดูสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายเรานะคะ ดูความเสี่ยงหรือความสัมพันธ์ของจุลินทรีย์ต่อโรคต่างๆได้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการเลือกสายพันธุ์หรือเลือกรับประทานสายพันธุ์ได้ค่อนข้างตรงกับที่ร่างกายเราต้องการมากขึ้น โดยวิธีการตรวจก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยในผลิตภัณฑ์ที่เขาให้ตรวจเนี่ยมันก็จะมีตัว cotton bud หรือว่าไม้พันสำลีที่เป็นแบบยาวนะคะ ก็คือสามารถเก็บจากอุจจาระได้อย่างง่าย แล้วก็จะมีเหมือนหลังจากเราเก็บแล้วมันก็จะมีเหมือนหลอดให้เราใส่แล้วก็หักปลายหลอดปิดฝา เก็บได้ค่อนข้างง่าย ก็คือทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยนะคะ ซึ่งหลังจากผลที่ได้อะค่ะ หมอก็จะมาประเมินภาวะการเสียสมดุลของลำไส้หรือที่เรียกว่า gut dysbiosis นะคะ แล้วก็สามารถประเมินหรือแนะนำผลิตภัณฑ์หรือ probiotics ที่เหมาะสม หรือสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับแต่ละคนแต่ละท่านได้นะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ หรือว่ามีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือสามารถติดต่อสอบถามมาทางคลินิก addlife ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอด หรือทาง Facebook นะคะ ท้ายที่สุดก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ